Epson Colorwork
ซี สี่ศูนย์ห้าศูนย์
เป็นยังไง ไปดูกัน
ไปดูกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับเจ้าเครื่องปริ้น Epson Colorwork ซี สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ ค่ะ แล้วน้ำฝนรู้ไหมคะว่าเจ้าเครื่องปริ้นตัวนี้สามารถใช้งานแบบไหนได้บ้างคะ
เครื่องปริ้นตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์
ค่ะ ว่าแต่น้ำฝนลองบอกข้อดีของเจ้าเครื่อง Epson Colorwork ตัวนี้มาหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ก็คือข้อดีของเครื่องตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถประหยัดต้นทุนได้ ไม่ว่าจะเป็นหมึกหรือว่าสติกเกอร์นะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ มีช่องทิ้งน้ำหมึกอยู่ทางด้านข้างของตัวเครื่องค่ะ ก็คือสามารถทิ้งน้ำหมึกได้เลย แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะคะ สามารถใส่ได้ทั้งสองแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบม้วนด้านหน้าหรือว่าแบบพับด้านหลังค่ะ และที่สำคัญนะคะ เครื่องนี้ยังมีระบบ auto cut ด้วยค่ะ ก็คือสามารถช่วยตัดกระดาษให้ได้นะคะ
แล้วว่าแต่เจ้าเครื่อง Epson ตัวนี้สามารถใช้กับกระดาษสติกเกอร์แบบไหนได้บ้าง
สามารถใช้ได้กับทุกพื้นผิว แล้วก็สามารถใช้กับหลากหลายขนาดได้ด้วยค่ะ
แต่น้ำฝนมีตัวอย่างสติกเกอร์ที่ปริ้นจากเครื่องตัวนี้ให้ดูไหมอะ
มีสิทำไมจะไม่มีนี่ ก็คือตัวนี้เป็นเกี่ยวกับปริ้นมาแปะหน้าซองซองกาแฟก็คือเห็นได้คมชัด แล้วก็มีสีได้คมชัดด้วย แล้วก็มีตัวนึงนะคะ ก็คือนี่เลยฉลากหน้าซองยานี่เห็นไหมนี่ ก็คือทางโรงพยาบาลก็สามารถใช้กับเครื่องนี้ได้ เพราะว่าจะให้ข้อมูลครบแล้วก็ตัวสีชัดเจนเลยเห็นไหม แล้วก็มีอีกอันนึงนะคะ ก็คือเกี่ยวกับสายคาเฟ่ก็คือจะเห็นนี่เลยนี่ เป็นตัวโลโก้ของทางร้านคาเฟ่นะคะ ก็คือสีสันสดใสมากเลย
แล้วถ้าสมมตินะว่าเขาซื้อพวกสติกเกอร์พวกนี้ไปแปะซองยาหรือไปแปะแก้วน้ำแล้วถ้ามันโดนน้ำหรือว่าโดนเจลแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยตัวหมึกมันจะซึมหรือว่ามันจะจางไหมน้ำฝน
ไม่แน่นอนเพราะว่าเขาได้มีการทดลองไว้แล้วว่า ตัวนี้สามารถโดนหมึกหรือว่าโดนน้ำได้ แล้วก็ไม่เลื่อนไหลไม่จางด้วยนะ แล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
หูน้ำฝน ถ้าเกิดว่าคุณภาพขนาดเนี้ย ราคาจะขนาดไหนเนี่ย
ราคาสูงก็จริงแต่ว่าคุณภาพก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสามารถอยากสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ที่ เจ พี เอส ทุกช่องทางได้เลยค่ะติดตามนี้เลยนะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะ นึกถึงอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องพิมพ์หรือว่าบาร์โค้ดอย่าลืมนึกถึงเจ
เจพีเอสค่ะ
พีเอสนะคะ